พามาดู พริก โดนฝนเมื่อคืนนี้ ต้นล้มมาเลยครับ นี่ครับ กิ่งก็มีหักบ้าง เพราะว่ากิ่งเล็กลมแรง แต่เราจะปล่อยไว้แบบนี้ครับ ดกยันดิน นี่ครับดกยันดินเลย โดนฝนกระแทกเมื่อคืนนี้ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ต่อไปได้ครับ เพิ่งมาเห็นครับอันนี้เขาก็ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้เขาก็จะขึ้นมา ให้เราได้ทำพันธุ์ได้อีก เป็นพริกที่ว่าเผ็ด นิยมไปทำพริกป่น น้องหมาชอบมายุ่งครับ ออกดอกกันเยอะ เราจะทำอย่างไร ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยไว้แบบนี้ เพราะว่าถ้าเราไปยกต้นเขาขึ้น เขาก็จะ กิ่งจะหักได้ สังเกตครับจะ ถึงแม้จะโดนฝน แต่ก็ออกดอก <coughs> และออกเม็ด ออกผลเยอะ ไม่มีโรครบกวน บางต้นก็ไม่ล้มถ้า เขาแข็งแรงต้นลำต้นใหญ่ ถ้าเอ็นไว้แบบนี้ ต่อไปเขาจะตั้งกิ่งมาใหม่ครับ แบบนี้ครับ กิ่งเล็กๆก็จะตั้งขึ้นมาทำให้เป็นพุ่มใหญ่ โดยต้นหนึ่ง ก็จะมีปริมาณพริก เก็บได้เยอะ ถ้าต้นใหญ่ๆเก็บได้เป็นกิโล ต้นนี้ไม่หัก และดกดีครับ เพราะว่าลำต้น จะแข็งแรงกว่ากัน นี่ก็ไม่หักครับ เป็นพริก ยอดสนตลาดนิยม อันนี้ เม็ดจะใหญ่มากเพราะ อยู่ในง่าม กิ่งพริก ก็กำลังดกดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ ฝนก็จะอยู่ใกล้ทะเล จะตก แทบทุกคืน แต่เว้นมาหลายคืนร้อนๆ เมื่อคืนนี้ก็เลยกระหน่ำทั้งลมทั้งฝน แต่บางต้นก็ยังไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็จะเริ่มมีแมลง ถ้ามีแมลงหรือเพลี้ย ใบก็จะเล็ก แบบนี้ครับ ยอดใบจะเล็กก็ให้เราฉีดพ่นน้ำหมัก อันนี้ก็ยังไม่ได้ฉีด แต่ยังอาการยังไม่เป็นไรครับ มีสังเกตมีแมลง เล็กๆบิน จะนำพา เชื้อโรคมาได้ โดยรวมก็ไม่เป็นไรครับ ที่หักก็หักไป เดี๋ยวก็ก็แตกมาใหม่ ทำคลิปไม่สะดวกครับ เพราะ มาวุ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ